รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ปทุมธานี มอบสิ่งของสนับสนุนอาสาสมัคร มูลนิธิกู้ภัยร่มไทรปทุมธานี เมื่อวันที่ 28 ธันวาคม 2567 คณะกรรมการมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรจังหวัดปทุมธานี พร้อมด้วยนายวัจนะชัย วาจาพารวย ประธานกองทุนแม่ของแผ่นดิน ชุมชนสิทธิพยากร สนับสนุนและให้กำลังใจอาสาสมัครมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรจุดลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ที่ปฏิบัติหน้าที่ในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยเฉพาะในช่วง 7 วันอันตราย ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีการเดินทางของประชาชนหนาแน่น และมีความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูง สำหรับในครั้งนี้ได้มีการมอบสิ่งของ เช่น ข้าวกล่อง บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เครื่องดื่มชูกำลัง กาแฟกระป๋อง และน้ำดื่ม ให้กับอาสาสมัครมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรจุดลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี ณ บริเวณหน้าห้างบิ๊กซีคลอง 5 ลำลูกกา โดยสิ่งของเหล่านี้จัดเตรียมขึ้นเพื่อช่วยสนับสนุนการปฏิบัติงานของอาสาสมัคร มูลนิธิกู้ภัยร่มไทรจุดลำลูกกา จังหวัดปทุมธานี รวมถึงเป็นการส่งกำลังใจและแสดงความขอบคุณต่อการเสียสละเวลา และแรงกายในการดูแลความปลอดภัยของประชาชน ด้านนายวจนะชัย วาจาพารวย กล่าวว่า อาสาสมัครทุกคนถือเป็นกำลังสำคัญที่ช่วยลดอุบัติเหตุ และรักษาความปลอดภัยให้ประชาชนในช่วงเทศกาล เราจึงอยากสนับสนุนเพื่อเป็นกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ นอกจากนี้ คณะกรรมการมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรจังหวัดปทุมธานี ยังได้เน้นย้ำถึงความสำคัญของการร่วมมือระหว่างหน่วยงานและชุมชน ในการสร้างความปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ พร้อมเชิญชวนประชาชนให้ร่วมปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด เพื่อลดอุบัติเหตุบนท้องถนน กิจกรรมดังกล่าว สะท้อนถึงความร่วมมือและน้ำใจของคนในชุมชน ที่พร้อมสนับสนุนอาสาสมัครผู้เสียสละ เพื่อให้เทศกาลปีใหม่ในครั้งนี้ เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขและปลอดภัยสำหรับทุกคน
ผมลูกการสุนสอนนะครับคณะกรรมการมูลนิธิกู้ภัยร่มไทรวันนี้เป็นวันที่2นะครับที่ร่มไทรปทุมธานี ได้จุดบริการประชาชนในบิ๊กซีคลอง 5วันนี้พร้อมคณะกรรมการครับฝ่ายปฏิบัติการแล้วก็หัวหน้ากู้ชีพหัวหน้ากู้ภัยวันนี้ได้มาดูความสะดวกแล้วก็มาบริการประชาชนเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาต่างจังหวัด เหตุการณ์ก็ปกติครับไม่ได้มีเหตุมากครับวันนี้คณะกรรมการอาวุโสและพร้อมคณะกรรมการปฏิบัติการได้นำอาหารและก็เครื่องดื่มครับมา ให้เพื่อนอาสา มูลนิธิกู้ภัยร่มไทรปทุมธานีเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่อาสา ชุดปฏิบัติการและก็ทั้งคณะกรรมการฝ่ายปฏิบัติการครับ จะถึงวันปีใหม่ 2568 ปีนี้ขอให้ประชาชน เดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัยนะครับทั้งไปทั้งกลับครับจุดบริการ ร่มไทรปทุมธานีพร้อมที่จะบริการครับ
ภาพข่าววจนะชัย วาจาพารวย รายงาน